สวัสดีท่านผู้ชมของลุงแดงทุกๆท่านครับ พบกับลุงแดงอีกแล้วทั้งๆที่ลุงแดงตั้งใจว่าต่อไปนี้จะ มาพบปะกับท่านผู้ชมบ่อยๆหน่อย แต่ก็มีเหตุทำให้ต้องห่างไปสามวันเลยนะครับก็ สาเหตุจากอุบัติเหตุครับ ลุงแดงทำโทรศัพท์เนี่ยหลุดจากมือจับ จอหลุดเลยก็เลยต้องไปทิ้งไว้ที่ร้านให้เขาติดกาวให้ใหม่อะไรให้ใหม่โทรศัพท์ลุงแดงเก่าแล้วนะครับ ก็พอดีวันนี้เรียบร้อยแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม เป็นที่ดินแปลงเล็กๆสวยๆหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่ สามงานหกสิบตารางวานะครับเป็นที่สวยเลยอยู่พระพาชัย อำเภออู่ทองนะครับสุพรรณบุรีแล้วนี่แหละนะครับเป็นที่สวยแปลงเล็กๆนะครับน่าจับจองเป็นเจ้าของกัน รายละเอียดเป็นไงตามลุงแดงเข้าไปชมเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่สามงานหกสิบตารางวานะครับล้อมรั้วปลูกต้นไม้ข้างในไปเรียบร้อยแล้วเต็มพื้นที่เลยนะครับ ภายนอกก็จะมีบ้านเรือนผู้คนให้เห็นนะครับ อยู่ไม่ไกลจากเราเลยติดติดเราก็มีนะครับแล้วก็เป็นวิวภูเขา ธรรมชาติสวยงามแต่ว่าลุงแดงถ่ายแล้วดูมืดๆหน่อยนะเพราะว่าถ่ายย้อนแสง นะครับแล้วก็มีถนนสาธารณะเข้ามาจนถึงที่แปลงนี้ที่แปลงนี้เริ่มต้นตรงนี้เลยเห็นหลักหมุดแดงๆนี้ไหมครับนี่แหละ เริ่มจากหลักนี้แล้วก็เลียบไปตามทางสาธารณะเลียบไปตามแนวรั้วเขานี่แหละนะครับ เอ่อติดติดทางสาธารณะสาธารณะด้านนี้ประมาณหกสิบเมตรนะ ประมาณหกสิบเมตรนะครับจนถึงเสาไฟฟ้าต้นนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ดูทางสาธารณะเส้นนี้ด้วยนะครับแล้วก็ มองเข้าไปภายในรั้วเราจะเห็นว่า เขาทำไว้เตียนเตียนโล่งสวยงามดีนะครับแล้วก็ บ้านเรือนผู้คนก็มีให้เราเห็นอยู่ไม่เปล่าเปลี่ยวไม่เหงา นะครับ แล้วข้อสำคัญท่านเจ้าของเขาบอกในราคาที่ถูกด้วยนะครับต้นมงต้นไม้เขาปลูกไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจับจองเป็นเจ้าของกัน นะครับจุดสิ้นสุดของด้านหน้าด้านหน้าแปลงซึ่งมีความยาวติดถนนเนี่ยหกสิบเมตรเนี่ย จะสิ้นสุดตรงนี้เลย มีหลักหมุดของที่ดินอยู่เรียบร้อยแล้วนะ นี่หลักหมุดเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มองเข้าไปนะครับนั่นความลึกก็คือตามรั้วเหมือนกันคือด้านนี้ก็มีรั้วแล้วด้านหน้าก็มีรั้วแล้วด้านหลังก็มีรั้วแล้วนะครับขาดอีกด้านเดียว ขาดอีกด้านเดียวซึ่งซึ่งท่านผู้ชมที่จับจองจะต้องมาทำรั้วนะครับก็ก็ไม่เยอะละยี่สิบประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับความลึกมัน ประมาณยี่สิบห้าเมตรก็เสารั้วไม่กี่ต้นนะครับ ในพื้นที่พอเข้ามาท่านผู้ชมก็จะได้เห็น ว่าเขาถากถางไว้โล่งเตียนแบบนี้นะครับปลูกมีต้นมงต้นไม้อยู่เต็มพื้นที่แล้ว นะครับก็เริ่ม ที่ดินแปลงนี้เขาจะเริ่มเริ่มเริ่มจากตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุงแดงจะ ให้ดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยคือตรงนี้นี่หลักนี้นะครับ หลักนี้เป็นเป็นทางด้านทิศใต้นะ เป็นเป็นด้านหน้าแปลง แล้วก็หันไปทางทิศเหนือนู่นเห็นแดงๆนู่นเห็นไหมเดี๋ยวลุงแดงพาไปดู เนี่ยไอไอตัวที่ท่านผู้ชมที่มาจับจองจะต้องทำรั้วก็คือด้านเนี้ยก็คือที่ดินแปลงเนี้ยเขาซื้อกันไว้เป็นเป็น เป็นสองโฉนดติดกันเลยเจ้าของเดียวแต่ตอนนี้ท่านเจ้าของต้องการที่จะ แบ่งขายออกไปสักล็อกหนึ่งเพราะว่าดูแลไม่ไหวต้นไม้เยอะปลูกไปเยอะเกิน แล้วก็ท่านเจ้าของท่านก็เริ่มมีอายุแล้วไงก็ชักไม่ไหวแล้วทำอยู่คนเดียว ตัดหญ้าด้วยรดน้ำต้นมงต้นไม้ด้วยก็เลยเออแบ่งขายไปสักโฉนดนึงก็แล้วกันซึ่งโฉนดนี้ก็มีเนื้อที่ สามงานหกสิบตารางวาเนี่ยจะสิ้นสุดตรงเนี้ย ด้านนอกนะครับด้านนอกก็จะเป็นพื้นที่ของเกษตรกรที่เขาเป็นคนพื้นที่นะครับเขาก็จะทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพดอะไรเขาเนี่ย นะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย มองไป ก็เป็นธรรมชาติสวยๆนะครับแล้วก็แนวรั้วนี่ก็หกสิบเมตรเหมือนกันด้านหลังเนี่ยเพราะที่ดินแปลงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยความยาวประมาณหกสิบเมตรความกว้างประมาณสักยี่สิบห้าเมตรนะ ในพื้นที่ก็จะในวงปูเนี่ยเขาจะปลูกมะนาวไว้เป็น กอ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 แล้วก็ แนวหลังนี่ก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะนะครับ ระยะห่างระยะต่ออะไรเขาทำให้เป็นระเบียบหมดเลยนะทั้งมะพร้าวทั้งมะนาวอะไรของเขาเนี่ย คือมันน่าดูแลน่าดูแลต่อเพราะมันมันมันมีความเป็นระเบียบดีมันโล่งเตียนแบบนี้เลยนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้ที่ที่เราไม่ต้องมาทำอะไรมากแล้วปลูกบ้านแล้วก็ อยู่ได้อย่างมีความสุขเลยนะครับต้นมงต้นไม้เขามีไว้ให้แล้วนะเราก็มาดูแลต่อรดน้ำพรวนดิน ให้มันเจริญเติบโตออกดอกออกผล ให้ความร่มรื่น ท่านผู้ชมก็มีความสุขแล้วนะครับกับที่แปลงเล็กๆบ้านหลังหนึ่งครอบครัวหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้บริเวณเนี่ยมันเตียนอยู่เขาไม่ได้ปลูกต้นไม้เลยก็คงจะ เว้นไว้เพื่อปลูกบ้านนั่นแหละนะครับเนี่ยเนี่ยแล้วพอมองกลับไปทางด้านเหนือเห็นไหมครับ เขาจะทำปลูกมะนาวปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้เป็นแถวเลยมะม่วงก็มีนะไม่ใช่ว่าจะมีแต่มะนาวกับมะพร้าว ริมรั้วด้านทิศ ใต้เนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นไม้ที่พอมันโตแล้วมันก็จะพันรั้ว พันรั้วไปยาวไปเลยนะครับแต่ส่วนในแปลงเนี้ยเขาทำเขาดูแลไว้เตียนเลย ไม่รกเหมือนกับสวนทั่วๆไป ก็คือเจ้าของท่านเป็นคนเอาใจใส่อะ แต่คราวนี้ด้วยความเอาใจใส่แล้วก็ชักจะเกินกำลังยังไงเพราะอายุเริ่มมากแล้วแล้วต้องดูแล รดน้ำตัดหญ้าอะไรอยู่บ่อยๆก็ไม่ไหวแล้ว คนเดียวก็ดูแลโฉนดเดียวพอโฉนดนี้ก็ นำเสนอออกสู่สายตาท่านผู้ชมเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ นี่ยังไม่ยังไม่หมดความยาวด้านหน้านะนี่ลุงแดงก็พาเดินแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็จะเห็นอยู่ พอสุดจากพื้นที่ที่เขาเว้นไว้ปลูกบ้านก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมละทีนี้ ก็จะเป็นแถวแถวมะม่วงก็มีนะครับแต่น้อยหน่อยมะม่วงฝรั่งอะไรเนี่ยมี เนี่ยส่วน แถว แนวของการปลูกมะพร้าวก็จะเป็นลักษณะนี้คือตรงกันหมดระยะห่างระยะต่อเขาทำเขาไม่สวยงาม เนี่ยท่านเจ้าของที่ดูแลเขาก็ คอยตัดหญ้าอย่างเงี้ย มันก็เตียนอยู่ตลอดไง คราวนี้พอเตียนอยู่ตลอดก็แสดงว่าตัวเองก็ต้องตัดอยู่ตลอดเพราะนั้นก็ชักไม่ไหวแล้วชักชักอายุชักมากแล้วนะ แล้วก็อยู่คนเดียวอ่ะมันก็เกินกำลังก็เลย ให้ลุงแดงนำเสนอท่านผู้ชมหน่อยเผื่อมีท่านใดสนใจจะมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็จะได้เข้ามาจับจองเนี่ยเห็นไหมฮะมีสวนมะพร้าวสวนมะนาวของเขาเนี่ย ก็ฝากท่านผู้ชมไว้สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลพระพาชัยนะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าของท่านบอกขายล็อกเนี้ยนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทนะเนื้อที่สามงานหกสิบตารางวาสนใจก็ติดต่อลุงแดงเข้ามาเดี๋ยวเข้าไปชมพื้นที่กันนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ครับลุงแดงก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะเนื้อที่สามงานหกสิบตารางวาอยู่ที่ตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีในราคาที่เจ้าของบอกขายนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาท สามงานหกสิบตารางวานี่เกือบไร่เลยนะครับก็คือหนึ่งไร่ขาดไปสี่สิบตารางวานั่นแหละแล้วก็คุ้มเลยนะครับพื้นที่เกือบหนึ่งไร่มีต้นไม้ ไม้ไม้ผลไม้อะไรเนี่ยเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อลุงแดงได้เลยครับสำหรับวันนี้ลุงแดงลาท่านผู้ชมทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ